หนึ่งใน เอส ยู วี สุดคุ้มนะครับ ที่ห้องโดยสารเนี่ยกว้างขวางใหญ่โตโอโถง นั่งสบายเดินทางไกลได้ แถมไปได้ทั้งครอบครัวนะครับ กับรถคันนี้นะ แล้วที่สำคัญยังได้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ไฮบริดประหยัดน้ำมันสุดๆเลยถึง สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แถมยังไม่พอ ออปชั่นเขาจัดมาให้อย่างเต็มที่ ทั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ฝาท้ายเป็นแบบเปิดปิดไฟฟ้านะฮะ ยังไม่พออีก ยังราคาถูกกว่าแบรนด์เจ้าตลาดอีกถึงแสนกว่าบาทนะครับ กับคันนี้ Nissan X-Trail สองจุดศูนย์ E Hybrid ขับ สอง นะ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด เครื่องเป็นตัว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า แรงม้าแล้วนะครับผม แถมเกียร์เป็นรุ่นใหม่ไม่มีปัญหาแน่นอน ราคาที่ผมขายวันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง เจ็ดพัน บาทต่อเดือน ตลอดอายุสัญญา ถ้าใครสนใจนะครับ กดที่ที่ลิงก์โปรไฟล์นะ มาดูรีวิวฉบับเต็ม หรือกดแอดทักเรามานะครับผมที่ ไลน์ แอด แอด Autolist นะครับ หรือเบอร์โทรข้างล่างที่ขึ้นนี้ได้เลยครับ ขอบคุณครับ